คนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าหลนเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาแตงกวาเนี่ยไปจิ้มขึ้นมานะครับจะต้องตักเนื้อหลนขึ้นมาได้อย่างเงี้ยถือว่าเป็นหลนที่ใช้ได้ สวัสดีครับเข้าครัวกับดัสจริตอีกแล้วนะครับวันนี้ครับคุณแม่ผมเตรียมของทุกอย่างทั้งหมดนี้ไว้ให้ที่เห็นนี่แหละครับหลนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเมนูที่เราไปร้านอาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่คนจะสั่งเพราะคิดว่าเป็นเมนูแบบชาววังใช่ไหมฮะเมนูหลนเนี่ยนะครับเป็นเมนูที่สมัยก่อนเนี่ยคนกินกันทุกบ้านนะครับเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับมีแค่น้ำตาลน้ำปลากะทินะครับอันเนี้ยทุกบ้านต้องมีเครื่องสมุนไพรที่ใช้ก็แค่ตะไคร้นะครับมีหอมแดงแล้วก็มีใบมะกรูดแค่นั้นเองนะครับเนี่ยสามารถจะเกิดเป็นหลนได้แล้วจะบอกว่าหลนเนี่ยนะครับมันคือกะทินะครับแล้วก็ต้องมีของเค็มหนึ่งอย่างนะครับของเค็มที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นอ่ะปลาร้าก็ได้นะครับเค็มไหมเค็มเนาะเอ่อเป็นเต้าเจี้ยวได้ไหมได้เค็มนะครับปลาอินทรีย์เค็มก็ได้นะหรือว่าจะเป็นปูเค็มก็ยังได้นะครับถ้าเรามีของที่ทำเค็มไว้หนึ่งอย่างนะครับเอามารวมกับกะทิเนี่ยเขาเรียกว่าหลนวันนี้นะครับผมจะทำหลนที่ใช้เครื่องเค็มหนึ่งอย่างนะครับก็คือแองโชวีนะครับขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรไปทำกันเลยครับเอาละครับเริ่มกันเลยนะครับ เปิดไฟครับนี่ ขั้นที่หนึ่งนะครับเราก็จะเคี่ยวหัวกะทิก่อนนะฮะตั้งหม้อนะครับไม่ต้องรอให้หม้อร้อนนะฮะใส่หัวกะทิลงไปครับ อ่า นะครับ โอเค ยังไม่ต้องใส่หมดนะฮะหัวกะทินะครับใส่ลงไปสักประมาณสองกระบวยกว่านะครับหัวกะทิลงปุ๊บนะครับไฟไม่ต้องแรงมากนะครับเดี๋ยวไหม้ครับ คนถ้าเกิดว่ากะทิเนี่ยเวลามันลงไปในหม้อแล้วเราปล่อยให้มันเดือดเนี่ยนะครับมันจะแตกมันแต่ถ้าเกิดเราคน เขาอยู่หน่อยๆเนี่ยนะฮะมันก็จะช่วยลดอาการแตกมันของกะทิได้นะครับแล้วก็กะทิเนี่ยมันก็จะไม่จับกันเป็นก้อนนะครับต้องคนหน่อย เราคนไปจนกระทั่งกะทิเนี่ยเริ่มจะร้อนแล้วนะครับพอร้อนปุ๊บสิ่งที่เราต้องการมากๆเลยในหลนเนี่ยทำให้อร่อยนะฮะหอมแดงครับใส่เยอะๆครับนะฮะเดี๋ยวน้ำหอมแดงเนี่ยเวลามันออกมามันจะทำให้หลนของเราเนี่ยมีรสชาติใส่หอมแดงลงไปถ้วยหนึ่งเลยครับเยอะๆนะครับแล้วก็เราก็จะปล่อยให้หอมแดงเนี่ยมันเคี่ยวไปกับกะทินะครับตรงนี้ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เวลาตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อกับกะทิเนี่ยนะครับต้องใจเย็นๆนะบางคนครับชอบใช้ไฟแรงกะทิมันไหม้นะครับทีนี้กะทิเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเดือดมากเติมได้เรื่อยๆนะครับเพราะเรายังไม่ใส่หมดในครั้งแรกนะฮะ ใส่ค่อยๆใส่เข้าไปได้ พอหอมแดงเริ่มสุกนะครับใส่ตะไคร้ตามไปครับ ตะไคร้นี่ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะฮะใส่พอมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับอ่าพอแหละ เราก็คนไปเรื่อยๆฮะต้องรอจนกระทั่งหอมแดงเนี่ยนิ่มแล้วก็เละเลยนะฮะมันจะได้มีน้ำหวานๆออกมาเนี่ยเพิ่มรสชาติให้หลนของเรานะครับหอมแดงใส่แล้วตะไคร้ใส่แล้วส่วนใบมะกรูดนะฮะอย่าเพิ่งใส่นะครับเพราะว่าถ้าใส่ใบมะกรูดตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกว่าจะทำเสร็จเนี่ยดำแล้วนะครับใบมะกรูดเราจะใส่ตอนขั้นตอนสุดท้ายเลยครับพอกะทิเดือดใช้ได้นะครับ หอมแดงเริ่มสุกแล้วนะครับใส่หมูลงไปครับใครจะใส่เป็นกุ้งก็ได้นะครับเอากุ้งมาหั่นชิ้นเล็กหรือว่าจะสับก็ได้นะครับก็ช่วยเพิ่มเนื้อสัมผัสให้กับหลน พอหมูเริ่มสุกนะครับเราใส่พระเอกของเราครับคือแองโชวีลงไปครับแองโชวีมันเป็นปลาเค็มอย่างหนึ่งนะครับเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดรสเค็มในหลนนะครับเวลาใส่เค็มเนี่ยถ้าเกิดมันเค็มมากมันจะแก้ยากเพราะฉะนั้นเราเริ่มใส่น้อยๆก่อนอย่าเพิ่งใส่เยอะ นะครับอ่าคลุกลงไป ให้ละลายด้วยกันไปเลยครับ ตอนนี้นะครับทั้งแองโชวีทั้งหมูทั้งหอมแดงทั้งตะไคร้เนี่ยนะครับอยู่ในภาวะที่กำลังเคี่ยวรวมกันนะครับอ่า ชิมรสหน่อยครับ ดูว่าแองโชวีพอหรือเปล่า อืมเค็มแล้ว เราใส่น้ำตาลลงไปครับ ตามลงไปเลยครับ น้ำตาลนี้ค่อยๆใส่ก่อนนะฮะ อ่ารสชาติของหลนเนี่ยนะครับมันจะทั้งเค็มแล้วก็หวานนะครับมีเค็มมีหวานนะครับเปรี้ยวเนี่ยใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ผมก็เคยเห็นร้านที่เขาทำหลนแล้วเขาก็มีเปรี้ยวหน่อยหนึ่งด้วยก็ใส่มะขามเปียกได้นะครับจานนี้วันนี้ไม่ใส่นะครับ อ่ะ นี่ฮะ โอเคนะครับจากนั้นเรารอเขาเคี่ยวไปนิดนึงนะครับระหว่างที่รอนะครับนี่ฮะพริกชี้ฟ้าครับ พริกชี้ฟ้าเนี่ยมันไม่เผ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ลงไปได้นะครับ ประดับให้สวยงามบางคนเขาก็ใส่ พริกแบบหลายๆสีอะสีเขียวมั่งสีส้มมั่งสีแดงมั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้แม่บอกว่าใส่สีแดงสิลูกมันสวยดีนะครับจริงๆผมชอบสีเขียวแต่ว่าแม่ชอบสีแดงก็ต้องตามใจแม่นี่ใส่ลงไปครับ อ่า คนครับคนครับ นะครับ จุดสำคัญของหลนเนี่ยก็คือมันต้องข้นนะครับมันต้องข้นเลยนะครับมันต้องข้นถ้าเกิดว่าทำแล้วมันใสๆอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องทำให้มันข้นเราจะใช้เวลาเนี่ยให้มันเคี่ยวไปด้วยกันเนี่ยนะครับ ชิมรสหน่อยครับ อืม อร่อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับพอใส่หวานเข้าไปมันก็ไปกลั้วกับเค็มเนี่ยพอดีเลยนะครับการทำพวกเครื่องที่มีเครื่องจิ้มแบบนี้นะครับเวลาเราทำเนี่ยเราอย่าทำให้รสมันอ่อนไปนะเค็มสมมุติหลนอย่างเงี้ยมันมีรสให้มันต้องเค็มกับหวานเนี่ยไปด้วยกันนะครับต้องทำให้มันเข้มหน่อยนะครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราปล่อยเขาให้อยู่บนเตาไปเรื่อยๆนะฮะสังเกตว่าตัวหลนเนี่ยนะครับมันจะเริ่มนะคลุกเคล้าทุกอย่างมันจะเริ่มเข้ากันดีนะครับหลนที่ดีเนี่ยจะต้องข้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปกินหลนที่ไหนเนี่ยใสน้ำแบบใสแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นหลนที่ใช้ไม่ได้นะมันจะต้องมีความข้นความหนืดนะครับคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าหลนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเอาแตงกวาเนี่ยไปจิ้มนะฮะเอาแตงกวาไปจิ้มขึ้นมานะครับ จะต้องตักเนื้อหลนขึ้นมาได้อย่างเงี้ยถือว่าเป็นหลนที่ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใสติดมาแต่น้ำอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำหลนให้มันข้นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาเคี่ยวแต่ว่า อย่างหนึ่งนะครับอย่าทำให้มันคือข้นไปคาหม้อเลยเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันเย็นมันจะข้นลงอีกนะครับพอเห็นว่ามันเริ่มงวดแบบนี้นะครับก็ใช้ได้แล้วครับขั้นตอนสุดท้ายของหลนนะครับก็คือเอาชิมรสก่อนนะฮะก่อนจะเอาขึ้นนะครับ อืมเค็มหวานพอดีนะครับสิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปก็คือใบมะกรูดนะฮะ ใส่เยอะๆครับใส่เยอะๆใส่เยอะๆนะครับ นะครับแล้วก็ก่อนใส่ใบมะกรูดเนี่ยขยุ่มเขานิดนึงอย่างนี้แบบนี้จะได้หอมนะครับอ่ะใส่เลย นะครับเยอะๆครับเยอะๆ นะฮะปิดไฟเลยครับ แล้วคนต่ออีกหน่อยนึงให้ใบมะกรูดเนี่ยนะครับสุกนะครับแล้วก็ให้กลิ่นหอมกระหลน อ่าเนี่ยครับเท่านี้แหละครับหลนของเราก็พร้อมที่จะเป็นอาหารจานอร่อยนะฮะกินกับ ผักหลายๆอย่างเนี่ยโอ้อร่อยมากครับหลังจากยกลงจากเตานะครับเราต้องทิ้งหลนไว้สักครู่นะฮะเพื่อรอให้เขาเซ็ตตัวนะครับพอเขาเซ็ตตัวเนี่ยเขาเย็นลงเขาจะข้นขึ้นนะครับนี่ฮะอืมสวยงามมากเลยนะครับตักเสิร์ฟได้เลยครับ นะฮะเนี่ยมันจะข้นแบบนี้ครับ อ่านะฮะในหลนเนี่ยก็จะมีเนื้อสัมผัสของ เอ่อเป็น texture ของหอมแดงนะครับแล้วก็มีหมูนะครับ แล้วก็ตะไคร้อะไรพวกนี้ละลายไปหมดแล้วนะครับ เนี่ย กินแล้วมันก็จะไม่มีแต่น้ำนะฮะมันก็จะมีพวกพริกพวกหอมแดงพวกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ อืมนี่ ตักให้หมดนะครับตักให้หมด นี่ครับอ่ะสวยงามมากนะครับแล้วเราก็ top up ตบท้ายด้วยแองโชวีนิดหน่อยนะครับ นี่เพื่อให้รู้ว่าเป็นหลนแองโชวีนะครับ บังเอิญในเจ้าแองโชวีเนี่ยมันสามารถจะรับประทานแบบนี้ได้เลยนะครับก็ เสร็จแล้วครับหลนแองโชวีหมูสับครับอร่อยมากๆเลยครับ